วันที่เสียใจ ใครก็มีน้ำตา แต่ไม่อยากให้เธอหยุดยั้งหยุดฝันสิ่งที่เธอสร้างมา จงหยัดยืนต่อไป ขอเป็นกำลังใจกับทุกคนที่มาแข่งในวันนี้ด้วยนะคะ และขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะคะ ยกสองมือขึ้น ใจเนาะใจคนคงต้องหม่นหมองสุขที่เคยครองไม่ได้เป็นดังใจ คนต้องผิดหวังใครเคยบอกไว้ คนต้องมีวันเศร้าใจเป็นเรื่องธรรมดา ใจเนาะใจเหนื่อยเหนื่อยไม่ต่างกัน ใจเนาะใจพังหวังเพียงมีใคร เจ็บสักเพียงไหนจะผ่านไปก็ผ่านเวลาโอ้ไม่เป็นไร ในวันที่เสียใจ ใครก็มีน้ำตา แต่ไม่อยากให้เธอหยุดยั้งหยุดฝันสิ่งที่เธอสร้างมาต้องอย่ายืนต่อไป ใครน้อใจใหญ่เคยมีบ้างไหมความทุกข์รำไร ไม่เคยรำลาแม้จะยากจะนาน จะหากเท่าไรขอเป็นกำลังใจ ในวันที่เสียใจ ใครก็มีน้ำตา แต่ไม่อยากให้เธอหยุดยั้งหยุดฝันสิ่งที่เธอสร้างมาต้องอย่ายืนต่อไป อย่าปล่อยมันทิ้งไป ใครต้องไม่ช้ำมา แต่ไม่อาจฟังใครเธอเจ็บช้ำมากกว่าร้อนตาต้องอย่ายืนเอาไว้ ใจเนาะใจเอ่ยอาจเคยพ่ายแพ้ หากโลกรังแก แม้ไม่เหลือใคร เธอยังมีฉัน กอดใจเอาไว้กอดไว้กอดไว้ โอ้ไม่เป็นไรเธอ เธอไม่เป็นไร ขอให้ทุกคนยกมือขึ้นสูงๆค่ะ แล้วมองไปกับพวกเรา สนุกไปกับพวกเรา พร้อมกัน one two one two three five.
นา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 ขอดูมือหน่อย อย่าปล่อยมันทิ้งไป ใครคงไม่เธอ มามันปล่อยอาธรรมใครเธอเจ็บช้ำมากก็ร้อยน้ำตาพบกันเอาไว้ ขอพักเบรกเข้าสู่ช่วงโฆษณาสักแป๊บหนึ่งแล้วกันนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทางผู้อำนวยการโรงเรียนกาญจนาภิเษกชัยภูมิด้วยนะคะ ที่อำนวย ที่พักให้กับพวกเรานะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้อำนวยการโรงเรียนเฉลิมพระเกียรตินะคะ ที่ให้การสนับสนุนพวกเราตลอดมาเลยนะคะ เตรียมตัวไปฟินกันทุกคนไหนใครอยากฟินยกมือขึ้น เฮ้ย ยกมือขึ้นไหนใครอยากฟินยกมือหน่อยขอมือหน่อยได้ไหมทุกคนขอมือหน่อยได้ไหม ตบมือตามจังหวะกลองพวกกันกันทุกคน ฟินนะเนี่ยฟินนะเนี่ยเนี่ยฟินนะฟินนะเนี่ยฟินนะเนี่ยฟินนะเนี่ยเนี่ยฟินนะฟินนะเนี่ยฟินนะนั่งเอาฟินนะนั่งเอานั่นฟินนะฟินนะนั่นฟินนะนั่งเอาฟินนะนั่งเอานั่นฟินนะฟินนะนั่ง ก่อนอื่นเลยนะพี่อยากให้น้องรู้พี่ไม่น่าจะฟินแต่รถพี่แรงจัดรถพี่แรงแต่รถพี่ประหยัดใครก็ว่าฟินแต่ทำไมใครก็ขึ้นมาฟังพี่ขี่ฟินทุกวันไม่ใช่การประหยัดน้ำมันแต่รับประกันอีก5 ปีแรงจัด115 ซีซีไอสีสวยด้วยดีรถพี่รถจะฟินเลย Yeah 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 Ooh ไปพบกับบทเพลงสากลของพวกเราอีกสักหนึ่งเพลงแล้วกันนะคะ 12 of years of love is still trying to That we big hill of hope for this nation. I realized quickly when you were sure that the world was made up of this brotherhood of man. Hey, for whatever that means. So I cry sometimes when I lying in bed just to get it on. What's in my head at night? I'm feeling a little peculiar. Huh? So I wake in the morning and step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream at the top of my lungs, what's going on? And I say, hey, yeah, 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 hey, yeah, yeah. I say, hey, what's going on? And I say, hey, yeah, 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 hey, yeah, yeah. I say, hey, what's going on? Oh my God, do I try all the time, and this is a station, huh? And I play. Oh my God, do I play? Play a single day. Hallelujah. So I cry sometimes when I'm lying in bed just to get it on. What's in my head at night? I'm feeling a little peculiar. So I wake in the morning and step outside and I take a deep breath and I get real high and I scream at the top of my lungs, what's going on? And I say, hey, yeah, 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 hey, yeah, yeah. I say, hey, what's going on? And I say, hey, yeah, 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 hey, yeah, yeah. I say, hey, what's going on? And I say, hey, yeah, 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 hey, yeah, yeah. I say, hey, what's going on? And I say, hey, yeah, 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 hey, yeah, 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 yeah. I say, yeah, what's going on?
บทเพลงต่อไปของพวกเรานะคะ พวกเราเชื่อว่าทุกๆคนในที่นี้เนี่ยเคยมีความเจ็บปวด ซึ่งพวกเราก็เคยเช่นกัน เราขอให้บทเพลงที่พวกเราจะเล่นต่อไปนี้ แทนความรู้สึกของทุกๆคนในที่นี้ด้วยแล้วกันนะคะ เพราะว่าในทุกๆความเจ็บปวดเนี่ยมันย่อมมีเรื่องราวของมันเสมอ ในบทเพลงเพลงนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ แม้ชีวิตไม่เป็นดังใจ หากผิดหวังท้อแท้เมื่อไร ยังมีกำลังใจอยู่ตรงนี้ พร้อมเสมอแค่เธอบอกมา จะไปหาช่วยซับน้ำตา ไม่ว่าใครจะทำให้มันไหล อย่าให้คนเพียงคนเดียวทำชีวิตของเธอพัง เก็บความฝันของเธอไว้ ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ แล้วเริ่มใหม่ยังไม่สาย ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ ผ่านไปแล้วลืมมันไป พวกเรามาส่งความหวังให้ถึงที่แล้วค่ะ ขอมือหน่อยได้ไหมทุกคนขอมือหน่อยได้ไหมพร้อมกันฝั่งซ้ายขอมือหน่อยฝั่งซ้าย เอาฝั่งขวาฝั่งขวาขอฝั่งขวา ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าเชิญเลยค่ะคณะกรรมการเมื่อเธอนั้นทำดีสุดแล้ว แต่ไม่แคล้วเสียงคนประณามคำเหยียดหยามมันทำให้เธอท้อฉันพอรู้มันเป็นอย่างไร สิ่งที่เสี ยแล้วก็เสียไป อย่าทำลายตัวเองอีกเลย อย่าให้คนเพียงคนเดียว ทำชีวิตของเธอพัง เก็บความฝันของเธอเอาไว้ ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ แล้วเริ่มใหม่ยังไม่สาย ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ ผ่านไปแล้วลืมมันไป มือกลอง มือเบส อย่าให้คนเพียงคนเดียว ทำชีวิตของเธอพัง เก็บความฝันของเธอเอาไว้ ร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ แล้วเริ่มใหม่ยังไม่สายร้องไห้กับฉันระบายออกจากหัวใจ ผ่านไปแล้วลืมมันไป พวกเราวง iSUS ขอขอบคุณค่ะ สุดยอดขอเสียงปรบมือให้กับ iSUS ด้วยนะคะ
เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์จากคณะกรรมการของเราทั้ง 3 ท่านสักนิดหนึ่งนะครับ ขอเรียนเชิญเลยนะครับ
ครับสวัสดีน้องๆด้วยนะฮะผมก็อ่ะ อย่างแรกนะฮะ entertain ดีนะครับผมก็น้องผู้หญิงทำหน้าที่ frontman ได้ดีนะครับ ร้องได้ดีเล่น เล่นเป็น ธรรมชาติดีนะฮะทั้งหมดเลยนะครับผมภาพรวมก็ดีนะฮะส่วนกีตาร์ก็ปรับ sound ได้ดีนะฮะทั้งโซโล่ทั้ง rhythm นะครับผม อาจจะมีหลุดบ้างเล็กน้อย แต่ก็ยังกลับมาได้นะฮะอันนี้โอเคครับผม ก็จะมีเรื่องประสานนะฮะอันนี้เดี๋ยวฟังรายละเอียดจากครูมดแล้วกันนะครับผมดูภาพรวมวงก็ โอเคนะ นะฮะ
ครับไม่ครับ
โอเคเป็นกำลังใจให้นะครับผมซ้อมต่อไปนะ
โอเคครับ
ค่ะ
ฮะ
ขอบคุณค่ะอีกหนึ่งท่านค่ะ
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาอ่ะขอเสียงหน่อย
เนี่ย
<laughs>
อย่าอึ้งอย่าอึ้ง
ดรอ้อยเปิดวงให้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็จริงๆเนี่ย วงเรา sound เนี่ยดีมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วกำลังจะเคลิ้มกำลังจะเคลิ้ม
เรียกพี่
วันนี้ก็ซาวค่อนข้างดีนะคะ แล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้เด็กๆนะจริงๆวันนี้เนี่ยที่เราเล่นกันมาเนี่ย นะทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีนะคะมันเต็มที่ทุกคนเลยนะ แต่มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่ง ครูขอ ติงนิดนึงเรื่องของ bass drum นะคะ ของ drum set นิดนึงช่วงที่ ไม่ว่าจะเป็นลูกส่งบางลูกนะคะ หรือว่า double อะไรพวกเนี้ยมันจะมีหนืดอยู่บ้างบางช่วงอะค่ะ ด้วยความที่เพลงเราลักษณะของเพลงมันมีหลายรูปแบบเนาะแล้วเราก็เล่นมายาวอย่างเงี้ยบางช่วงมันควรจะลงแต่มันเหลื่อมไปนิดนึงนะลูกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยนิดเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ไปพัฒนา ทำมันไปเรื่อยๆทำบ่อยๆ มันจะเท่ากันค่ะทุกตัวทุกลูกนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ
ขอบคุณครูอ้อยค่ะเชิญครูมดเลยนะคะ
ขอบคุณครับ รอดูครูมดฟ้อนอยู่นะฮะ
โอ้โห เดี๋ยวสักครู่เดียวนะคะ
โอ้ย คือแบบหวั่นไหวเลยอะว้าวุ่นเลยอะ <laughs> ก็ขอชื่นชมน้องๆนะคะ วันนี้ก็ทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีตามมาตรฐานของตัวเองนะคะ แล้วก็อย่างที่ครูเม่นบอกจริงๆลายประสานอะมัน ของน้องอะมันร้อง โน้ตตัวเดียวกันเพียงแต่ว่าคนละ octave เนาะแต่ว่าผู้ชายน่ะดูเหมือนไม่ค่อยมั่นใจพอไม่ค่อยมั่นใจเสร็จปุ๊บมันกลายเป็นว่าเราเป๋ๆไปหน่อยนะคะเราต้องมั่นใจที่จะร้องออกมาด้วยถ้าเกิดเราจะร้องอะนะคะเมื่อใดที่
ครับ
ก็ <laughs> เอาเป็นว่าเป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกคนเก่งมากทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีนะคะสู้ๆค่ะ
ค่ะขอบคุณท่านกรรมการทั้งสามท่านแล้วก็นะคะน้องๆวง
ขอบคุณครับ
iSUS ค่ะเดี๋ยวขอเบรกเวทีสักครู่หนึ่งให้เวทีระเบียบวาทะศิลป์ได้ sound check สักครู่เดียวค่ะ